สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสลับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดอะไรยังไงกับคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากนิดนึงสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่เขาคนนั้นได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญอัศวินถือเหรียญขึ้นมาแปลว่าตัวเขาเองอ่ะมีในเรื่องของความคิดการตัดสินใจอะไรค่อนข้างแบบมั่นคงแต่จะค่อยๆเป็นจะค่อยๆไปจะไม่หวือหวาจะไม่แบบเร่งไม่รีบจนเกินไปเหมือนเขาค่อยๆแบบคิดและโฟกัสตัดสินใจอะไรแบบ step by step เลยนะครับอาจจะดูนิ่งดูช้าดูหนืดหน่อยแต่มันก็จะยังมีพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไปแบบค่อยเป็นค่อยไปมันอาจจะดูไม่ค่อยได้ดั่งใจในสำหรับตัวคุณบ้างหรือบางครั้งนะครับเรากับเขาอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูมีปัญหาใจกันบ้างเพราะว่าเขาอาจจะคิดหรือตัดสินใจอะไรมันช้ามันหนืดมันดูไม่ค่อยสบอารมณ์สำหรับตัวคุณสักเท่าไหร่มันทำให้เราค่อนข้างดูหงุดหงิดใจบ้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์มีไพ่เด็กถือดาบมาด้วยนะครับเด็กถือดาบคือมีความรู้สึกที่เหมือนว่าตัวเราเองอาจจะบุกบาฟ้าฟันอาจจะแบบต้องการในเรื่องของความแบบ take sure มากกว่านี้ได้ไหมเพราะว่าเหมือนคุณค่อนข้างดูเงียบดูนิ่งไปดูเหมือนไม่ค่อยแบบเหมือนเอ่ออยากจะใส่ใจหรืออยากจะแบบมีตัวเราอยู่อะไรประมาณนี้เราก็เลยมีความคิดแบบน้อยใจบ้างในบางครั้งอะที่มีความรู้สึกแบบทำไมเขาไม่ action กับเราทำไมเขาค่อนข้างดูนิ่งดูไว้ตัวดูไม่ค่อยแบบ จะพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยรักก็ไม่บอกว่ารักชอบก็ไม่บอกว่าชอบอะไรแบบเนี้ยมันดูแบบดูไม่ค่อยมี passion อะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้เราคิดมากและวิตกกังวลไปในบางครั้งเหมือนกันเนาะอะไรประมาณนี้นะครับมันอาจจะทำให้เรากับเขาอะมีปัญหาใจกันได้อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องพยายาม ปรับมุมมองดูก่อนว่าบางครั้งอะสิ่งที่เขาไม่ได้บอกบางทีอาจจะไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้สึกแต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกให้คุณรับรู้ทั้งหมดหรือเปล่าเพราะว่ายังมีไพ่สิบถ้วยเนาะแปลว่าจริงๆเขากับเราก็อาจจะยังมียังอยากมีอนาคตร่วมกันอยู่ยังมีความรู้สึกที่ยังอยากจะมีแพลนที่จะแบบเหมือน มีความรักความสัมพันธ์ที่เป็น commitment หรือในเรื่องของความรักที่อาจจะเติมเต็มกันและกันนะครับไพ่หกถ้วยมากับไพ่สิบถ้วยมายังไงความรักความสัมพันธ์มันก็ยังโดดเด่นก็ยังมีโอกาสที่จะ successful ได้เลยนะเพียงแต่บางทีมันอาจจะไม่ได้หวือหวามันอาจจะไม่ได้แบบเหมือนเขาจะบอกคุณทุกขั้นตอนทุกระเบียบทุก อะไรแบบเนี้ย มันอาจจะไม่ใช่ประเด็นนั้นนะครับ มันก็เลยอาจจะทำให้เราค่อนข้างดูอึดอัดใจ มีความรู้สึกที่จะทะเลาะกับเขาบ้าง ทั้งที่ตามจริงเขากับเราก็ยังยังมีความรู้สึกที่มี passion ที่ดีต่อกันอยู่ แล้วก็มีความรู้สึกที่ยังรักกันอยู่ คือจริงๆเราก็อาจจะรู้แหละว่าเขายังพอรักเราอยู่แหละ สัมผัสได้อยู่ เพียงแต่บางทีอะ เราน้อยใจ เรามีความรู้สึกคาดหวัง รู้สึกอยากให้เขาบอก อยากให้เขาแบบแสดงออกมากกว่านี้ได้ไหม เพราะว่าดูเหมือนคุณนิ่งคุณเงียบเกินไป ก็บอกว่ารักแต่แสดงออกมันดูตรงกันข้าม แล้วจะให้คิดยังไงอะไรแบบนี้ เราอาจจะคิดมุมมองนี้ก็ได้ ถูกไหมครับ ว่าเออ นิ่งไปเงียบไปแบบเนี้ยคือรักหรอ อะไรเงี้ย เราอาจจะดู ดูแบบเออ เป็น เนกาทีฟ หรือค่อนข้างดูคิดมากกับตรงนั้นอะไรประมาณนี้ หรือบางทีเราอาจจะคิดมากถึงขั้นว่ามันดูไม่ค่อยชัดเจนไหม เพราะว่าถ้ารักกันจริงทำไมไม่แสดงออกมากกว่านี้ รักกันจริงทำไมถึงปิดปิดบังบัง หรือถามอะไรก็ดูเงียบ ดูไม่ตอบ ดูแบบว่าแต่ว่าเราขอแบบเราชวนแต่ทะเลาะอะไรประมาณนี้ เราอาจจะคิดมุมมองนี้เป็น The High Priestess เกิดขึ้นเนาะ บางทีอ่ะคุณนั่นแหละ มีอะไรที่ไม่ชัดเจน ไม่ยอมพูด ไม่ยอมบอกหรือเปล่า อะไรเงี้ย มันอาจจะมีความรู้สึกที่เราคิดและสงสัยกับในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ มันก็เลยทำให้เราค่อนข้างดูมีจินตนาการที่แบบคิดไปต่างๆนานาว่าตกลงเขาไม่รัก เขาไม่ชอบ เขาไม่โอเคกับเราหรือเปล่านะ ทำไมเขาถึงไม่โอเค ทำไมเขานิ่งไปเงียบไปห่างหายไป หรือพยายามมีเรศในบางอย่าง บางทีถามก็เลี่ยงๆตอบ หรืออาจจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาใดๆ อะไรประมาณนี้ มันก็จะมีคำคำถามและ question mark ในหัวของเราอยู่เสมอว่า อืม ทำไมมันต้องเป็นแบบนั้นล่ะ ประมาณนี้ เหตุผลที่เขาให้กับตัวเรานะครับ มันอาจจะเหมือนกับว่าเขาอยากมี safe zone น่ะ เขาอยากรัก คุณแบบ คือเขารักคุณนะ เขาบอกว่าเขารักคุณนะ แต่การกระทำมันดูขัดแย้งกันหน่อยอ่ะ เออ ถามว่าแล้วตกลงแล้วเขารักเราจริงไหม นี่ไง สิบถ้วยมา หกถ้วยมา จริงๆเขาก็รักเราจริงนั่นแหละ เพียงแต่ความรู้สึกหรืออ่าสิ่งที่เราคาดหวังมันอาจจะไม่ได้เท่ากับเขา หรือสิ่งที่เขาปิดบัง หรือเขาไม่พูดทั้งหมด หรือเขาต้องการ safe zone มี safe zone ของตัวเองเนี่ย เอ่อ ไพ่ใบนี้คือเก้าเหรียญน่ะนะครับ มันอาจจะทำให้คุณหงุดหงิด มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ไว้ใจ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจน ถ้าคุณชัดเจนคุณก็ต้องแสดงออกให้เห็นสิว่าคุณมี passion คุณมีความกระตือรือร้นพอที่จะมีฉัน คุณมีความรู้สึกที่แบบเหมือนยังพูดดีกัน ยังเอาอกเอาใจกัน หรือยัง ไปมาหาสู่กันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีความรู้สึกแบบนั้นสินั่นคือคนที่เขารักกันไม่ใช่เหรอเขาคุณอาจจะคิดประมาณนี้ถูกไหมครับแต่อันเนี้ยดูนิ่งดูเงียบดูแต่อยู่ใน safe zone ของตัวเองคนรักกันเขาเขาทำแบบนั้นเหรอเราอาจจะคิดประมาณนี้ถูกไหมครับอ่าจริงๆอ่ะมันก็แค่มองกันคนละมุมมองเนาะบางทีอ่ะการที่เขาเงียบไปนิ่งไปบางทีมันก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องนิ่งไปเงียบไปแบบนั้นถามว่ามันมีโอกาสมี third party ไหมมีแน่นอนแต่ไม่ได้คือไม่ได้ฟันธงแบบโอ้ต้องมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นะครับหมายถึงว่ามันมีโอกาสมีอ่ะผมให้ประมาณน้ำหนักสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสบ้างแต่ว่าอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่ใช่อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่มีนะคือคือไพ่อยากจะบอกว่า คุณอาจจะอยู่ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มี third party โดยเฉพาะใครที่จับได้ก็แสดงว่ามีแน่ๆแต่ใครที่ยังไม่จับได้แสดงว่าอาจจะยังไม่มีดังนั้นอย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งแบบเหมือนแบบเฮ้ยมันต้องมีแน่ๆเลยอย่าคิดอย่าเพิ่งคิดมันไม่ชัวร์นะครับมันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเพราะเราไม่ได้ดูดวงส่วนตัวอย่าเพิ่งคิดว่าเขามีคนอื่นจริงๆนะครับให้เราดูไปก่อนบางทีไพ่บอกว่ามันยังมีโอกาสที่เขากับเรายังจะมาปรับและคืนดีกันได้จากไพ่หกถ้วย จริงอยู่นะครับหรือเขาจะยังปรับหรือเคลียร์บางสิ่งบางอย่างให้คุณได้อยู่สิบดาบเนาะอ่าถ้าคุณกับเขายังไม่ทะเลาะกันไปก่อนไม่มีปัญหากันจนต้องจบเลิกลากันไปก่อนนะยังไงเขาก็ปรับและเคลียร์ให้คุณได้การปรับและการเคลียร์มีอยู่สองสถานะสิบดาบ Tower แล้วก็เป็นไพ่ห้าไม้แปลว่าตัวเขาอาจจะมีโอกาสที่จะทะเลาะกันซะก่อนแล้วมีปัญหาจนให้ต้องจบเลิกแล้วก็ลากันไปนะครับอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรเพราะมันมีสามดาบเออเพราะมันมีสามใบมาเต็มเลยแปลว่ามีโอกาสที่จะเลิกลากันได้สูงมากทั้งที่ตามจริงก็ยังรักกันอยู่นะทั้งที่ความรักก็ยังมีโอกาสที่ยังจะกลับมาได้เพียงแต่ถ้าเราไม่ใช้อารมณ์แล้วค่อยๆปรับค่อยๆให้เขาเคลียร์ไปอีกสักหน่อยหนึ่งถ้าเขาต้องการ safe zone ก็ให้เขาไปแต่เขาก็ต้องเคลียร์ให้เราชัดเจนกว่านี้ถูกไหมเราก็ต้องให้เวลาแบบนั้นสิถ้าเขาปรับได้เราเขาเคลียร์ได้เราก็ไปต่อแต่ถ้าเขาปรับไม่ได้เคลียร์ไม่ได้เราก็พอแค่นี้สิถูกไหมเราก็ต้องรักตัวเองบ้างเราก็ต้องแบบหาทาง จบให้กับตัวเองบ้างนะครับโอเคคุณไม่จบฉันจบก็ได้ถ้าคุณไม่ชัดเจนคุณก็ต้องแบบพยายามแบบนี้สิถูกไหมอันนี้คือสิ่งที่เราต้องพยายามค่อยเป็นค่อยไปคนเราอะครับทำผิดอะไรอะคุณไปจี้ตอนแรกไม่มีใครพูดความจริงหรอกร้อยละเก้าสิบเก้าไม่มีใครพูดความจริงถ้าไม่ถูกจับได้คาหนังคาเขาในตอนแรกเลยอะไม่มีทางพูดความจริงอืม บอกไว้ก่อน อันนี้ไม่ได้ชี้พงให้กระรอกนะครับ อันนี้คือพยายามแบบซอฟที่สุดแล้วว่าเราต้องมีเหตุมีผลดูกันไปก่อน ความรักความสัมพันธ์อ่ะบางครั้งอ่ะมันก็อาจจะอยู่ที่เราอาจจะคิดมากไปเองก็ได้นะครับ หรือเรากับเขาอาจจะมีความคาดหวังต่อกันจนเกินไป อาจจะทำให้อึดอัดใจ บางคนอาจจะถูกบล็อกนะครับ พอมีปัญหากันไปถูกบล็อกอาจจะไม่ได้เลิกกันก็ได้ แต่ถูกบล็อกไปนะครับอะไรแบบนี้ถูกปิดกั้นกันไปนะ ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันเนาะ ดังนั้นอยากจะบอกว่ามันยังพอมีโอกาสที่ยังจะเคลียร์กันแล้วกลับมาคืนดีกันได้ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร เพราะยังมีหกถ้วยกับสิบถ้วยมา ยังไงก็ยังเคลียร์กันแล้ว มีโอกาสที่ยังจะกลับมาคุยกันหรือติดต่อสื่อสารต่อกันได้อีกครั้งหนึ่ง แต่บางคนอาจจะบอกว่าถ้าไม่ชัดเจนก็ไปตลอดลอดฝั่งไปเลย ไม่ต้องไม่ต้องกลับมา ไม่อยากได้ ไม่อยากคุย ไม่อยากไม่อยากคบอีกแล้ว ถ้าคุณคิดแบบนี้แปลว่าโอเค คุณอยากจบ สิบ ดาบมา Tower มา คุณก็จบไปสิ คุณก็ move on ไปได้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ติดนะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยาก move on แล้ว เพราะคุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกนะ มันครั้งที่สอง ครั้งที่สามละ โอเค แสดงว่าคุณ ให้โอกาสเขาเยอะเกินไปละ ก็โอเค คุณอยากตัดคุณตัดได้เลย สิบ ดาบมาแล้ว Tower มาละ ยังไงมันก็ต้องจบแล้วแหละ ถ้ามันมีปัญหาที่ยืดเยื้อเรื้อรังมาในอดีตเกินไป อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้หรอก เพราะมันมีไพ่แบบนี้นะครับ เจ็ดถ้วยยังไงมันก็ยังมีคาราคาซังกับเรื่องของสิ่งเก่าๆอีกนะครับ ที่เราอาจจะต้องปรับต้องเคลียร์ บางคนกลับมาก็ไม่อยากได้ คุณอยากตัดคุณตัดจบไปเลย มันจะได้จบจบกันไปนะครับ แล้วเราก็ไป move on ไปหาคนที่ดีกว่านะ มันก็น่าจะเป็นประมาณนั้นได้ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังเป็นความผิดที่ยังเล็กๆน้อยๆ ความผิดที่อาจจะยังแค่แบบเอ่อเขาเรียกอะไรงอนกันมีปัญหาเล็กๆที่อาจจะต้องดูกันไปก่อน สักพักหนึ่งอาจจะอยากดูเทคความมั่นใจอีกสักครั้งหนึ่ง โอเค ก็อย่างที่บอกอะเราก็ต้องแบบให้เวลาเขาเคลียร์ไป สาม เดือน ห้า เดือนไปนะครับ ว่าโอเค ฉันจะให้โอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ภายใน สาม เดือน ห้า เดือนต้องเคลียร์ให้จบนะ เออต้องชัดเจนให้ได้นะ ถ้าชัดเจนฉันไปต่อ ถ้าไม่ชัดเจนฉันก็ bye bye โบกมือนะครับ เราก็จะตัดสินใจยังไง เราก็ต้องแน่วแน่กับความคิดของเราด้วยนะครับ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องจบ ถ้าถึงเวลาอยากจะจบก็ต้องจบนะ ถ้ามันไม่เคลียร์จริงๆ อันนี้คือวิธีการ protect ตัวเองนะครับ อยากจะบอกประมาณนี้ ยังมีโอกาสที่เขากับเรายังจะมี passion ต่อกันในการดึงดูดกันและกัน หรือยังมีโอกาสที่ยังจะมีความสัมพันธ์ที่ยังกลับมาแนวโน้มทิศทางที่ดีต่อกัน รักกันชอบกัน หรือยังปรับในมุมมองความรู้สึกที่ดีต่อกัน ในบางครั้งอะครับ อยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์อะเราแค่มองกันต่างมุมมองเท่านั้นเอง ถ้าคุณยอมใจกว้างลองมองในมุมของเขาดูนะ ว่าเขารู้สึกยังไง มันอาจจะทำให้เรากับเขาคลิกกันได้ง่ายกว่า แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเสียเวลาทำไมฉันต้องเรียนรู้ทำไมฉันต้องรู้จักเขาด้วย ถ้าคุณคิดแบบนี้คุณจะไม่ผ่านวิบากกรรมง่ายๆนะครับ มันไม่จบง่ายๆนะ มันมีแต่ต้องจบกันเลิกกัน คุณมีแฟนอีกกี่คนคุณก็เลิกนะ ถ้าคุณมีความคิดแบบนี้ แปลว่าคุณมีอคติต่อความรักความสัมพันธ์จนเกินไป แล้วแต่ตัวคุณนะครับ อันนี้ผมแค่อยากจะแบบหาทางออกให้นะ หวังดีนะ ไม่ได้ไม่ได้มาหวังร้ายต่อใครนะครับ อยากจะบอกว่าถ้าตัวคุณเองหาทางออกได้ด้วยตัวเองก็ดีไป ก็ก็ตามนั้นนะครับ อันนี้เราก็พูดเป็นกลางที่สุดแล้ว ส่วนใครที่ต้องการแบบดูเจาะลึกมากกว่านี้ หรือชัดเจนกับคำถามมากกว่านี้ ก็คงต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะครับ เพื่อจะได้ตอบคำถามของคุณคนเดียวนะครับ หรือจะได้เช็คชัวร์มากกว่านี้นะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม มีโอกาส ก็อย่าลืม ดูดวงส่วนตัวหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ